น่าจะไม่ว่าง
อยู่เอเพก
ผมไม่ไหวแล้วนี่มันคืออะไร
ให้เหลือเก่งเรียบร้อย
ล่ะ
อะไรเหรอไปเรียนขนาดนี้ไม่อยู่เอเพกเฉย
โอ้ นี่อีกแล้วอ่ะจะแอนพายคนก็มาเนี่ย
คนอีพีที่ไหนอ่ะ
มันไม่เต็มแล้วเนี่ย
เนี่ยจะแอนพายคน
กูบอกเลย
เออมาก็ดี
เด็ก พี ดี ไอ เทล อ่ะที่อยู่โซนสุกอ่ะ
บาบูไม่รู้ว่าคุณจะมาขายน้ำ
ไม่เต็มสักคน
จะเป็นคนไทยอ่ะ
อะไร
เออ
แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย
เนี่ยตอนเนี้ยกูก็จะไม่เต็มแล้วเนี่ยกูถึงต้องออกมาก่อน
ผมมาวุ่นกับเรื่องนี้ดีกว่ากับเรื่อง Giant
นี่มันเป็นคนไทยอ่ะ
เรียนเรียนขนาดนี้จะไปอยู่ไอเทล
Pine Cone นะคะอู้ สูงเฉยเลย
จะไปอยู่เอเพก
กระโดดสูงเฉย
เอเพกก็โอมันดี
เฮ้ย
แต่อายุเท่าไหร่เขาปกติเอเพกไม่ค่อยน่ารับอ่ะ
เอาคุณวาง
สามหก
ไม่หนูวางไม่ได
แก่กว่าวีไม่ใช่เหรอ้จำไม่ได้แล้วมั้ง
เออ คุณผมวาง Giant Pine Cone ไม่ได้จบเออโอเควางได้ละ
แต่ส่วนมากเอฟเขา รับ อะไรโอเฮงเออโอเฮง
น่าจะบั๊ก
คนไหนโอเฮงดี
ไม่
That was crazy.
จะลงไปโรงงานเขาบอกว่า นี่ไปสมัครไม่เคยได้นะ
เอเพกอะเหรอ ตัวไม่สูง
แต่ก่อนนี้ไปอยู่บางปลาที่เป็นแถว
ทุกคน อันนี้สองพันล้านแล้วนะ
เอเเหมือนกันแต่ว่าเขาทำเสียน้ำมันอ่ะ
แต่ผมแจก ไม่แจกหรอก
อันนั้นก็ดูโงเฮงเหมือนกันไม่เครือเดียวกัน
ทุกคนดูดิ ตกมากเลย
เสียน้ำมันอ่ะ
เอเพกอยู่บางปลา
มันมาได้แค่เนี้ย
อยู่ไอ้วัดวัดป่าน่ะ
โอ้โห
ซอยวัดป่า
อืมเจนเนลคุณวางแผนอะไรไว้กับ
โอ้ยุคแต่ก่อนเงินเยอะมากเลยนะ
คุณ
เขาโดนไทย
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ
คุณวางแผนอะไรไว้กับ
ที่เราเขาก็เลยอยู่
คนหนึ่งเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ตอนนี้แอดมินเรามีสองคนละ
เพราะแต่ก่อนเนี่ยเพื่อนเราคนบ้านเราอ่ะพวกไอ้สอนพวกอะไรมันทำกันหมดอ่ะเงินเยอะมากเลย
ใครก็ไม่รู้กับเจนเดล ไม่เงิน อาช่วยหนูด้วยเงินหน
ตลาดดีฟัน
ู
คนอะไร
เออ
ใช่อันนั้นก็ดูโงเ่เฮงเหมือนกันแต่ก่อนก็ไม่ได้
เงินผมแป๊บนึงนะทุกคน เงินผมสตรอเบอรี่
แต่ทำงานสบายอ่ะ เพราะว่าเป็นเครื่องจักร แล้วก็ลากโอ ลากพ่วงกะโอสามแรงโอตีสามแรงสองแรงสามแรงอะไรเงี้ย
เคนาย ผมไม่อยู่แล้ว เก็บไว้เลย
มันเจ๊งอ่ะ
เก็บขายหมด
โดนเจ๊งหมดแล้วเพราะว่าปล่อยนั่นแหละเจ๊ง
เก็บเก็บเก็บให้หมด
ที่จัดเจ๊ง
เกีย
เออ
สามล้าน โอเค พอใจแล้ว